ตามรายงานล่าสุดจากสปอร์ตบิลนะครับสื่อดังของฝั่งเยอรมัน มีการรายงานกันออกมาครับว่าเรอัลมาดริดเตรียมเดินหน้า เพื่อขอซื้อตัวอัลฟอนโซ เดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางบาเยิร์นมาร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับสำหรับแบ็กซ้ายวัย 22 ปีรายนี้มีประสบการณ์ในระดับสูงมาอย่างมากมายนะครับตั้งแต่มาค้าแข่งกับทางบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2018 นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาแล้ว 5 สมัย แล้วก็รวมไปถึง DFB โบคาล 2 สมัย แล้วก็มีซูเปอร์คัพ 3 สมัย บวกกับรางวัลระดับทวีปทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพรวมไปถึงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกด้วยนะครับด้วยสัญญาที่เหลือจนถึงปี 2025 แล้วก็ยังไม่ได้มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันทำให้เรอัลมาดริดเตรียมมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมหลังจากจบซีซั่นนั่นเองแล้วก็ว่ากันว่าตอนนี้ทางเรอัลมาดริดก็ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับทางเอเย่นของทางนักเตะไปแล้วนะครับเอเย่นนักเตะก็เพิ่งออกมาเปิดเผยนะครับว่าภาพรวมเนี่ยนะครับเรอัลมาดริดเป็นสโมสรใหญ่นะฮะแล้วก็ผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของพวกเขาเรอัลมาดริดมีชื่อเสียงนะครับเมื่อคุณได้ยินข่าวเกี่ยวกับข่าวลือเกี่ยวกับความสนใจมันก็อาจจะทำให้ภาพรวมเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจก็ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเดวิสก็ยังเหลือสัญญากับบาเยิร์นอีก2ปีนะครับเพราะฉะนั้นมารอดูมารอติดตามกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสของเรอัลมาดริดครับตามรายงานจากสปอร์ตมีการระบุออกมานะครับว่าเปแอสเชยังคงหาทางวางแผนเจรจาเพื่อรั้งให้เอ็มบัปเป้เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปแทนที่จะมีการแยกทางกันแบบไร้ค่าตัวนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ครับเรอัลมาดริดถูกยกเป็นตัวเต็งแล้วก็มีโอกาสเจรจาสัญญาล่วงหน้าเมื่อเข้าสู่ช่วงตลาดมกราคมแต่มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าฟลอเรนติโน เปเรสไม่อยากซ้ำรอยเหมือนกับในช่วงปี 2022 ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเอ็มบัปเป้มีการเปลี่ยนใจแล้วก็ขออยู่กับทางเปแอสเชต่อไปทำให้ในตอนนี้ครับทางเปเรสเนี่ยอยากได้คำมั่นสัญญาจากปากของเอ็มบัปเป้แถมทั้งมันจะเป็นการการันตีไปอีกทางด้านหนึ่งด้วยนะครับว่านักเตะจะย้ายมาร่วมทีมจริงๆนะครับไม่เหมือนกับรอบที่แล้วที่มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับรายงานจากสปอร์ตมีการทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าเรอัลมาดริดอาจจะมีคู่แข่งอีกเยอะแยะมากมายนะครับทั้งในลีกอังกฤษที่พร้อมที่จะมีการทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการคว้าตัวเอ็มบัปเป้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งแต่ว่าทีมอื่นๆเขาก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามกันเกี่ยวกับอนาคตของประธานเป้นะครับส่วนเรื่องของคาบี้เกราครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากบาเลนเซียตามรายงานออกมาล่าสุดจากสื่อของฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลเป็น2ทีมนะครับที่กำลังให้ความสนใจคาบี้เกล่าซึ่งมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้มีสัญญากับทางบาเลนเซียจนถึงปี 2027 โดยฤดูกาลนี้สร้างผลงานที่ดีในช่วงต้นซีซั่นนะครับจากการลงเล่น 9 นัด 3 ประตูแล้วก็ 1 แอสซิสต์นะครับทำให้ไปเตะตาทั้งแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลที่แสดงความสนใจมาแบบต่อเนื่องนะครับและเตรียมพิจารณาการคว้าตัวในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ ซึ่งเกร่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 100 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าทั้ง 2 ทีมจะไม่ได้มีการยื่นหรือว่าเจรจาในรูปแบบการจ่ายค่าฉีกสัญญานะซึ่งทั้งแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยเตรียมต่อรองในเรื่องของเม็ดเงินสดมากกว่าโดยมองผ่านเรื่องของออปชั่นนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมมองว่าค่าตัวของเกร่าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 50 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับที่ทางบาเลนเซียน่าจะพร้อมปล่อย อีกส่วนหนึ่งก็คือบาเลนเซียเองเนี่ยเขาก็ต้องการเม็ดเงินเข้ามาแก้ปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินของต้นสังกัดอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่บาเลนเซียจะปล่อยคาบิเกร่าออกจากทีมถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจขณะเดียวกันครับเรื่องของเทเวอร์ชาโลบาครับแนวรับของทางเชลซีตามรายงานล่าสุดครับมี 2 ทีมที่ให้ความสนใจชาโลบาครับนั่นก็คือท็อตแนมสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมนะครับซึ่งชาโลบาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากเชลซีแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงในเรื่องของการย้ายช่วงกลางซีซั่นนี้นะครับสื่ออย่างทีมทอก็บอกว่าตอนนี้มี 2 ทีมนะที่สนใจก็คือท็อตแนมสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมนะครับที่เป็น2สโมสรที่พร้อมที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเชลซีไว้พิจารณานะครับแล้วก็ยังมีทีมจากลีกอิตาลีด้วยนะที่พร้อมที่จะมีการดึงตัวนะครับก็มีทั้งตัวเลือกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันแล้วก็จากนอกลีกอย่างเช่นลีกอิตาลีนั่นเองที่ให้ความสนใจปิดท้ายกันครับเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลครับตามรายงานล่าสุดจากเอเลียนาโบลีครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวมีการตกลงกับวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าฟอร์มแรงจากนาโปลีย้ายเข้ามาร่วมทีมแล้วก็มองกันได้ว่าน่าจะมาเป็นตัวแทนของมูเมซาร่าที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมนั่นเองในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับซึ่งตามข้อมูลที่มีกระแสข่าวกันออกมาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งนักเตะแล้วก็ต้นสังกัดใหม่เนี่ยมีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กันไปแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับมีการเปลี่ยนใจซึ่งเหตุผลที่มีการเปลี่ยนใจเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีสโมสรอื่นที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับอนาคตของทางนักเตะซึ่งทีมดังกล่าวเนี่ยออกมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าโอซิมเฮนเนี่ยกำลังพูดคุยกับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่มันมีการติดต่อกันบ่อยครั้งมากครับแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือมีการทำข้อตกลงกันแล้วนะครับเบื้องต้นก็มีการเน้นย้ำอีกนะว่ามีการทำข้อตกลงระหว่างลิเวอร์พูลกับทางนักเตะแต่ยังไม่ได้แบบมีการพูดคุยระหว่างสโมสรกันนะครับก็มารอติดตามกันว่านักเตะรายนี้จะมีการย้ายไปลิเวอร์พูลจริงๆหรือเปล่าตามกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาจากสื่อของฝั่งอิตาลีนะครับก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่านักเตะกับทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยติดต่อกันโดยตรงแล้วก็มีการตกลงกันได้แล้วเป็นเงื่อนไขส่วนตัวแต่ว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับในเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนั่นเองรอติดตามกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ